สวัสดีค่ะดูชื่อน้องโฟกัสค่ะ
พูดดังๆเลยค่ะ
วันนี้จะมาวาดภาพการ์ตูนให้ดูนะคะ เป็นการวาด เป็นวิธีการวาดการ์ตูนแบบง่ายๆค่ะ
โอเคเริ่มเลยค่ะอุปกรณ์ใช้อะไรคะ
ใช้แค่หมึกอันนี้นะคะสีดำ หรือจะใช้สีอะไรก็ได้ที่เข้มๆนะคะ
เนี่ยนะคะ แม่วาดทางดูโฟกัสตรงนี้
วาดวงกลมหนึ่งกลมจะเล็กหรือใหญ่ก็ได้แต่ให้ใหญ่นิดนึง
อ่ะ
แล้วเราก็ เฉียงมาทางนี้นะคะ ทางนี้ก็อ้อมอย่างนี้ แล้วก็ปรับตรงนี้ให้มาตรงนี้ให้มันเข้มเส้นใหญ่ ตรงนี้ ตัวนี้ไม่ต้องสนนะคะไม่ต้องไปทำ ตรงนี้ก็เฉียงให้มันเข้มขึ้น แบบนี้ วันนี้เราจะมาทำตัวผู้ชายกับตัวผู้หญิงนะคะ
อืมพี่บัวอย่าพึ่งสิ
ก็ทำตัวนี้ ลูกตานะคะไม่ต้องให้มันมีลูกตาขาวนะคะ ให้มันเป็นลูกตาดำอย่างนี้เลยเพราะเป็นตัวการ์ตูนจะใส่ปากไม่ใส่ปากก็ได้ แล้วก็ใส่หูเล็กๆนี่ แล้วเราก็ทำขีดลงมาแล้วก็เฉียงเอียงนี้ แล้วก็ขีดลงมา
อือฮึ
ขีดลงมาแล้วก็ขีดแนวนอนส่วนตรงนี้เราจะใส่ดอกไม้นะคะเราจะเริ่มจากตัวผู้หญิงนะคะ
อันนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
นี่เป็นผู้หญิงนะคะ วันนี้จะเอาเป็นแบบรัดผมเอ้ย ก่อน และตรงนี้ถ้าเราจะเอาแบบรัดผมเราจะเอาเป็นแบบเป็นหงอยๆเป็น
เป็นหงอยๆ
ข้างหลังนะคะ
<laughs>
ขอโทษทีค่ะ แล้วก็เราทำโบ เอ้ยเราต้องทำมงกุฎก่อนนี้ เราเอา3อันนะคะเราไม่เอา2แล้วก็ใส่จุดข้างบน
อืม
จากนั้นเราก็ใส่นี้ ทำตรงนี้ขีดข้างบน แล้วก็ขีดโค้งลงมาให้มันเป็นรูปทรงอย่างนี้แล้วก็ขีดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ให้มันเหมือนรูปโบนี้
อือฮึ
จากนั้นเห็นตรงนี้แล้วนะคะเราก็จะเขียนมันอย่างนี้ และทำอย่างนี้ ส่วนตรงนี้ ก็ค่อยๆลากเส้น
อ๋อเป็นเหมือนมวยใช่ไหม
ให้เป็นหน่อยหน่อย
เป็นหงอยๆ <laughs> โอเคไหนมาดูสิ เสร็จยังอ๋อไม่มีตาจมูกกับปากไม่ต้องมีเหรอ
ไม่ต้องมีค่ะ
โอเค
ต่อไปก็ตัวผู้ชาย
อืม
นี่
ดูอยู่ค่ะถ่ายอยู่
นี่มันจะ2 ทุ่มแล้ว
อืมเดี๋ยวเขาไปอาบน้ำได้แล้วนะคะ
ดูกัน แบบนี้นะคะผู้ชายให้มันใหญ่นิดนึง ใส่ตรงนี้ แค่3 เส้นน้อยๆเนี่ยนะคะถ้าเกิดเป็นทรงเล็กๆ แบบนี้นะคะผู้ชายไม่ต้องมีรัดผมอะไรนะคะถ้าเป็นผู้ชายผมยาวก็ใส่ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ก็ใส่หู ใส่หู
เสร็จแล้วใช่ป่ะผู้ชาย
นี่แค่วาดหัวอย่างเดียว ก็ใส่เหมือนกัน
โอเค เรียบร้อย
ว้าวแม่
อ๋อยังเหรอยังไม่มีตัว
ส่วนผู้ชายก็
เรียบร้อย
แล้วก็ จะใส่ปากนิดนึงก็ได้ที่จริงไม่ต้องใส่ปากอย่าใส่ปากนิดนึงก็ได้นะคะ
อือฮึโอเคเรียบร้อยพอหยุด เขียนเซ็นชื่อด้วยโฟกัส
ไรยวรันนันทยาไม่ต้องเขียนนะ